ว่าพวกเขาเหล่านั้นอาจจะได้รับการอนุโลมอันเนื่องมาจากอย่างนั้นอย่างนี้ ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีมานท่านอิบนุลกัยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวว่าวะฮะกะซัรรจุลุกุลลามะอิตตะซะอิลมุฮูอิตตะซะอัตรอห์มะตุฮูบุคคลใดก็ตามที่ความรู้ของเขาในเรื่องหลักการศาสนายิ่งเพิ่มมากยิ่งขึ้น กว้างขวางแน่นอนซะเหลือเกินความเมตตาของเขาที่แผ่ให้กับพี่น้องของเขาก็จะยิ่งมากยิ่งขึ้นดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีมาน บรรดานักวิชาการซะลัฟอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ เมื่อเวลาพูดถึงความขัดแย้งระหว่างเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าบาปต่างๆที่พวกเขานั้นได้เคยประพฤติมาหรือว่าการวินิจฉัยของพวกเขาต่างฝ่ายต่างวินิจฉัย จนทำให้เกิดฟิตนะห์ต่างๆที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ต่างๆที่อยู่บนหน้าประวัติศาสตร์อิสลามมีทั้ง เติมแต่งขึ้นมามีทั้งลดเกียรติของเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีมานท่านชัยขุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้พูดถึงจุดยืนสิ่งต่างๆที่พวกเขาเหล่านั้นได้เกิดขึ้น ให้เรานั้นมีจุดยืน5ประการด้วยกันประการที่1พี่น้องผู้ที่มีอีมาน ให้เราเผื่อใจว่าเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่รุดหน้าในการกลับเนื้อกลับตัวไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะเป็นสิ่งที่รู้กันดีว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัตตาอิบมินัซซัมกะมันลาซัมบะละ คนที่กลับเนื้อกลับตัวจากบาปแน่นอนซะเหลือเกินเสมือนว่าเขานั้นไร้มลทิน ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีมานบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เป็นมุสลิมที่เป็นมุมินเราเห็นเขาผิดพลาดเราเห็นเขากระทำความผิดให้เราเผื่อใจว่าเขาอาจจะกลับเนื้อกลับตัวก็ได้ ดังนั้นเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีคือชนรุ่นแรกเมื่อเวลาผิดพลาดแน่นอนซะเหลือเกินเพราะเขาย่อมที่จะกลับเนื้อกลับตัวไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สองพี่น้องผู้ที่มีอีมานให้เราเผื่อชั้นที่สองนั่นก็คือ หวังว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงอภัยโทษให้แก่พวกเขาอันเนื่องมาจากความดีงามต่างๆที่พวกเขาได้อยู่ร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าจะเป็นการร่วมรบ พร้อมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปกปักรักษาหลักการศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นเผื่อใจสำหรับบุคคลที่เป็นบุญคุณกับเรา ประการที่สามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหวังว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงอภัยโทษแก่พวกเขาอันเนื่องมาจากว่าพวกเขานั้นได้รุดหน้าก่อนเราได้อีมานก่อนเราได้ศรัทธาก่อนเราได้ทุ่มเทก่อนเรา